สวัสดีครับ GARAGEsociety ครับสำหรับในคลิปนี้จะต่อจากหน้าโพสต์ของทางช่อง YouTube เมื่อเช้านะครับ ที่ผมแจ้งไว้ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาลงคลิปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการที่ตอนนี้มีกระแสเรียก recall ตัวชุดสร้างแรงดันถุงลมนิรภัย ในรถหลาย ๆ รุ่นนะครับ เดี๋ยวใน EP นี้ผมจะพยายามพูดให้กับเพื่อนๆสมาชิกฟังให้เข้ากระชับเนื้อหาแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับ จริงๆแล้วการเรียก recall ตัวชุดสร้างแรงดันถุงลมนิรภัยมีมานานมากแล้ว น่าจะ 10 กว่าปีได้ ตั้งแต่สมัยที่ผมเคยรับผิดชอบเป็นผู้ที่ประสานงานกับสำนักงานใหญ่นะครับ ก็คือติดต่อประสานงานโดยตรงเพื่อทำการเรียกรถที่อยู่ในกลุ่มล็อตการผลิตเข้ามาแก้ไขตรวจสอบนะครับต้องแจ้งอย่างนี้ก่อน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในคลิปนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมสัมผัสมาโดยตรงอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้รับทราบกัน เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าหลายท่านก็ยังสงสัยว่าทำไมต้องเปลี่ยน เพราะอะไรอะไรยังไง คืออย่างนี้นะครับ ปัญหานี้เกิดในรถยนต์ในตลาดต่างประเทศที่มีผู้ใช้รถเกิดอุบัติเหตุทำให้เศษโลหะของตัวชุดสร้างแรงดันตัวนี้ กระเด็นเข้าสู่ร่างกายทำให้เกิดการเสียชีวิตในตลาดต่างประเทศนะครับ ทีนี้ทางบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ก็ได้ทำการแจ้งไปกับดีลเลอร์ทั่วประเทศ หรือสำนักงานใหญ่แต่ละประเทศสำนักงานใหญ่แต่ละประเทศก็จะแจ้งให้กับดีลเลอร์ทั่วประเทศ ให้ทำการเรียก recall รถที่อยู่ในล็อตการผลิตนั้นๆ เข้ามาทำการตรวจสอบแก้ไขเปลี่ยนชุดสร้างแรงดันถุงลมนิรภัยตัวนี้ใหม่นะครับ ทีนี้ในเมื่อ 10 กว่าปีก่อน มีบริษัทแม่หลาย ๆ ยี่ห้อก็ได้ทำการส่งจดหมายไปยังบ้านของผู้ใช้รถหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ก็จดหมายนั้นก็จะเป็นการเรียกรถที่อยู่ในล็อตการผลิตนั้น ๆ ที่มีปัญหาเข้าไปทำการแก้ไขตรวจสอบ ทีนี้ บางท่านบางผู้ใช้รถอาจจะได้รับจดหมายบ้าง หรือไม่ได้รับจดหมายบ้าง ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในส่วนนี้ โทรเข้าไปหาเพื่อนัดวันเข้ามาทำการแก้ไข แต่ถามว่าก็จะมีผู้ใช้รถหลายท่านที่ได้รับการแก้ไขแล้ว และก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขจนถึงวันนี้ หลายๆผู้ใช้รถอาจจะมองว่ารถนานแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรทำไมต้องเปลี่ยนไม่อยากเข้าศูนย์บริการ นะครับ แล้วอีกอย่างกลัวเข้าไปแล้วเกิดมีค่าใช้จ่าย นะครับในจุดนี้ ก็เลยทำให้รถยนต์ที่อยู่ในท้องตลาดในประเทศไทยหลายๆรุ่นนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข นะครับซึ่งจริงๆบริษัทรถยนต์ทุกๆแบรนด์ทุกๆยี่ห้อ ตั้งใจมีความประสงค์ที่อยากจะเปลี่ยนให้กับลูกค้าทุกๆท่านนี้ถามว่า จะตรวจสอบอย่างไร แล้วจะรู้ว่ารถที่เราใช้นั้น อยู่ในกลุ่มที่ต้องได้รับการแก้ไขไหมนะครับ ในหน้าสื่อต่างๆก็จะมีเว็บไซต์มีอะไรต่างๆให้ทางผู้ใช้รถเข้าไปตรวจสอบ แต่ บางท่านก็อาจจะ ยากลำบากในการ เข้าไปใช้งานหรือว่าไม่มีเวลาหรือว่าดูแล้วว่ามันค่อนข้างยุ่งยากในการเข้าไปตรวจสอบแบบนี้ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีนะครับรถที่อยู่ในล็อตการผลิตหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อหรือไม่แน่ใจก็แล้วแต่ขอให้ผู้ใช้รถทุกท่าน เอาเลขตัวถังของเราโทรเข้ากับศูนย์บริการ ยี่ห้อที่เราใช้อยู่ทั่วประเทศศูนย์บริการไหนก็ได้ โทรเข้าไปแล้วแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าจะตรวจสอบว่ารถอยู่ในล็อตการผลิตที่ต้องเปลี่ยนชุดสร้างแรงดันถุงลมนิรภัยนี้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์บริการที่มี ในส่วนของการรับผิดชอบตรงนี้จะทำการตรวจสอบ ว่ารถของเพื่อนสมาชิกนี้อยู่ในกลุ่มที่ต้องทำการแก้ไขหรือไม่นะครับถ้ารถของเราอยู่ในล็อตการผลิตที่ต้องทำการแก้ไขเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ที่มี หน้าที่ตรงนี้เขาจะทำการเอาเลขตัวถังของเราสั่งอะไหล่แล้วนัดวันให้กับเราเพื่อเข้าไปทำการแก้ไขเปลี่ยนชิ้นส่วนชุดสร้างแรงดันถุงลมนิรภัยตัวนี้ใหม่นะครับ ในรถบางรุ่นบางยี่ห้อ อาจจะต้องเปลี่ยนทั้งด้านผู้โดยสารและด้านคนขับก็คือ 2 ลูกนะครับไม่ใช่มีแค่ทางด้านคนขับเพียงด้านเดียว นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่ยังสงสัยว่าฉันจะติดต่อยังไงจะทำยังไง ในเมื่อจดหมายก็ไม่ได้ เจ้าหน้าที่เคยโทรมานานแล้วแต่ก็ไม่ได้ เข้ารับการแก้ไขตอนนี้ลืมไปแล้วไม่รู้จะทำยังไงใช้เลขตัวถังโทรเข้าศูนย์บริการครับแจ้งเจ้าหน้าที่เขาว่าอยู่ในล็อตการผลิตที่ต้องแก้ไขปรับปรุงหรือไม่ ถ้าอยู่เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะ เอาเลขตัวถังของเราทำการสั่งอะไหล่มาแล้วให้เขาโทรแจ้งเรานัดวันเข้าไปเปลี่ยนใช้เวลาในการเปลี่ยนไม่นานครับ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นถ้ามีการนัดหมายเข้าไป ทำไมศูนย์บริการที่ผมแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าศูนย์บริการมีความประสงค์ที่อยากจะเปลี่ยนให้กับผู้ใช้รถทุกท่านอยู่แล้วเพราะว่าศูนย์บริการ เปลี่ยนให้กับลูกค้าทุกท่านลูกค้าหรือผู้ใช้รถที่เข้าไปรับบริการตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ศูนย์บริการก็จะได้ค่าอะไหล่และค่าแรงจากทาง สำนักงานใหญ่ ศูนย์บริการก็มีรายได้ตรงนี้ด้วยทางผู้ใช้รถก็สบายใจในการใช้รถด้วยตรงนี้ถึงว่าแฟร์วินวินทั้งสองฝ่ายนะครับตรงนี้เพราะว่าศูนย์บริการก็จะเอางานเคลมคุณภาพรับประกันตรงนี้ไปตั้งเบิกกับบริษัทแม่บริษัทแม่ก็จะชดเชยเงินค่าแรงค่าอะไหล่ทุกอย่างให้กับศูนย์บริการนะครับส่วน ลูกค้าที่เข้ารับบริการก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะลด10กว่าปี ก่อนหรือ จะกี่ปีก็แล้วแต่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะตรงนี้คือการ recall campaign เรียกเข้าไปปรับปรุงนะครับเพราะตอนนี้รู้สึกว่าในประเทศไทยเริ่มจะมีเคสอย่างนี้เริ่มขึ้นเรื่อยๆยิ่งรถ ปีลึกมากขึ้นยิ่งมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาตัวนี้นะครับที่สำคัญในรถบางรุ่นอย่างที่บอก อาจจะต้องเปลี่ยนทั้งด้านผู้โดยสารและด้านคนขับทั้งสองลูกนะครับไม่ใช่เพียงแค่ด้านผู้โดยสารไม่ใช่เพียงแค่ด้านคนขับเพียงลูกเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ใน ข้อมูลของคลิปนี้ก็อยากจะฝากไว้ให้กับผู้ใช้รถ ทุกๆท่านนะครับที่ อยู่ในกลุ่มของล็อตการผลิตหรือไม่ทราบก็ทำตามที่ผมแจ้งไว้ในคลิปนี้นะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็เป็นข้อมูลจากส่วนตัวของผมเองที่ผมก็เคย รับผิดชอบหน้าที่ในการเรียกรีคอลลูกค้าเข้ามาแก้ไขปรับปรุงในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าในวันนี้ผมก็บทบาทหน้าที่ผมเปลี่ยนไปแล้วก็แต่ผมก็ใช้สิ่งที่ผมรู้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้รับทราบกันและก็ วิธีการติดต่อสื่อสารให้ง่ายขึ้น และก็แนวทางต่างๆนะครับถ้าคลิปนี้ อาจจะพูดไวไปเพื่อความรวดเร็วหรือกระชับก็แล้วแต่ถ้าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามมาใต้ใน EP นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมีเวลาจะมาตอบให้ทุกคนเลยนะครับก็สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ